ความเป็นจริงนะครับบรรดา นักกิจกรรมกลุ่มพวกน้องๆนี่เขาก็ตะเวนไปแต่ละที่นะ
อืม
ซึ่งเขาก็ประกาศว่า ไปทุกพรรคใครไม่นึกว่าภาพเกิดการประทะทำร้ายกันแต่ว่าทันทีที่มีวลีในเรื่องการก้าวข้ามความขัดแย้งไอ้ภาพที่นัวเนียกระทืบกันนี่นะครับกันเมื่อวานนี้มันทำลายผมเองก็เห็นว่า ไม่เป็นผลดีกับแคมเปญที่พลเอกประวิตรได้ใช้ คือความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ พรรคพลังประชารัฐ โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งทีม create ทีมออกแบบเนี่ย เขา create เรื่องการก้าวข้ามความขัดแย้ง และก็ พลเอกประวิตรนะครับมีความเป็น ฉายภาพว่าเป็นผู้ชายที่ครบ
อืม
ดีงาม ถ้าดูหนังเรื่องบ้านทรายทอง นี่คือชายกลางเลย
ใช่ใช่รับฟังอ่อนโยนเข้าใจ
เป็นคนที่แสนดี
<laughs>
หาที่ติไม่ได้ นะครับ ทำไมนะครับโลกมาเจอพลเอกประวิตรนะครับหรือพลเอกประวิตรมารู้สึกดีเอาตอนอายุเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด ทำไมไม่รีบดีก่อนหน้านี้ นะครับ มาดีเอาตอนเดินไม่ค่อยไหวแล้ว แต่เอานั่นแหละครับ เพราะเขาเองเนี่ยนะครับต้องทำภาพอีกภาพหนึ่งซึ่ง ต้องอยู่ตรงกันข้ามกับพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็เป็นคนโผงผาง นะครับสลับกับคำว่านะจ๊ะบ้าง
อืม
บางทีก็อ่อนหวาน
ใช่
นะครับบูบเลยแต่ว่าเวลาขึ้นก็ฟุบเลยก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่าก้าวข้ามความขัดแย้งพร้อมจับมือกับทุกฝ่ายนั้น เป็นแนวที่พลเอกประวิตรเนี่ยนะครับได้ฉายภาพจดหมายหกฉบับ สะท้อนให้เห็นถึงผู้ชายที่มีจิตใจอันอ่อนไหว นะครับมีความละเอียดอ่อน
อืม
แถลงการแต่ละครั้งรวมกระทั่งเรื่องจุดยืนประชาธิปไตย ดีไปหมด จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ความเป็นจริงนะครับบรรดา นักกิจกรรมกลุ่มพวกน้องๆนี่เขาก็ตะเวนไปแต่ละที่นะ
อืม
ซึ่งเขาก็ประกาศว่าไปทุกพรรค นะครับสมัยเราชุมนุมที่ลานคนเมืองแต่เป็นอีกชุดหนึ่งนะ
อืม
ก็เจอ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้วิธีต้องการประทะเขาก็สำแดงกันได้อย่างเต็มที่
ใช่
การเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ก็แสดงความคิดเห็นกันต่อมา หลังจากเหตุการณ์นั้น แต่ว่าจะหลีกเลี่ยงเรื่องการกระทบกระทั่ง ไม่ให้เกิดปัญหากัน แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าการเดินทางของกลุ่ม แบมตะวันเมื่อวานนี้ ที่พลังประชารัฐจัดปราศัยใต้สะพานพระรามแปด ใครไม่นึกว่าภาพเกิดการประทะทำร้ายกัน กระทืบเนี่ยนะครับก็เป็นภาพที่ปรากฏความจริงก็มีหลายตอนนะแต่ว่าภาพในโซเชียล
อืม
ที่เน้นย้ำให้เห็นถึงการ ทำร้ายกันด้วยความโกรธเคือง
อืม
ในพรรคที่ก้าวข้ามความขัดแย้ง ผมได้ดูรายการข่าวเขาตัดเทปตอนหนึ่งของรัฐมนตรีชัยวุฒิ นะครับรัฐมนตรีโอธมานุสรณ์เนี่ย บอกว่าการก้าวข้ามความขัดแย้งนั้นไม่ใช่คำว่าปรองดอง
อืม
แต่ว่าที่ไหนขัดแย้งก็ก้าวข้าม <laughs> ไม่ใช่ซอกโคกกลาง
เออ
ไม่ใช่หมายความว่าจะปรองดองดีกัน
อืม
ไอ้นี่ตรรกะวิบัติหมด
ไอ้ลูกใครวะ
ว่าทำไมไม่ไปอ่านจดหมายของพลเอกประวิตร
<laughs> เออ อืม
นี่คนก็สงสัยอยู่แล้วว่า
อืม
อ่านจดหมายจบเนี่ยเป็นพลเอกประวิตรหรือเปล่าเนี่ย
อืม
แต่ว่าเอาละ ยกประโยชน์ให้กับ คนที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งทั้งที่รู้ว่าพลเอกประวิตรก็ก้าวข้ามยากเหลือเกิน อย่าว่าแต่ความขัดแย้งลูกระนาดก็เหนื่อยแล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่า มันสำคัญที่สุดมันอยู่จิตใจที่จะใหญ่กว่าสังขาร นะครับ มีผู้นำนะครับในระดับโลก เป็นโปลิโอเนี่ยก็เป็นการนำทัพประชาชน ได้ถึงสามครั้งคราว ร่างกายสังขารไม่เกี่ยว แต่ว่าทันทีที่มีวลีนะครับ ซึ่งเป็นจุดขายหลัก ในเรื่องการก้าวข้ามความขัดแย้ง ไอ้ภาพที่นัวเนียกระทืบกันเนี่ยนะครับกันเมื่อวานนี้มันทำลาย
ทำลายเลย
นะครับก็คือหมายความว่าภาพนี้เนี่ยนะครับเมื่อนำมาใช้กับ concept ของพลเอกประวิตร
อืม
แทบจะไม่เหลือเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งรัฐมนตรีโอเนี่ย ไปอธิบาย
อืม
นะครับว่าก้าวข้ามความขัดแย้งไม่ใช่ปรองดอง
อืม
นะครับขัดแย้งที่ไหนก้าวข้ามที่นั่น
อันนี้ขยี้ซ้ำเลยทำลายซ้ำเลย
ไอ้นี่บนเวทีพลังประชารัฐเองนะ
อืม
และก็ไม่ใช่โซ่ข้อกลางอะไรทั้งนั้น นะครับซึ่งก็ พลเอกประวิตรก็ต้องขอบคุณเหมือนกันนะครับว่า เออได้มีการอธิบายแล้วว่าก้าวข้ามขัดแย้งก้าวข้ามความขัดแย้งไม่ใช่ปรองดองคือคือขัดแย้งที่ไหนก้าวข้ามที่นั่น ไอ้นี่เป็นการตีความตามตัวอักษร
เออ
แต่ว่าเจตนารมณ์ที่ปูพื้นเนี่ยนะครับจดหมาย คุณสัญญาสถิรบุตรซึ่งพล็อตเรื่องมาเนี่ย นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้แสดงตัวแต่ทางการเมืองเขาเห็นสำนวนก็รู้ว่า ว่าใครเป็นคนเขียนนั้น ผมว่านี่จะต้องคิดแคมเปญกันใหม่ก็แล้วกัน
เออใช่
อืม
เพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ อย่างไรก็ตามนั้น ความเป็นพลังประชารัฐเนี่ยจะทะเลาะกับใครไม่ได้เลย
อืม
จะเล่นบทเกลี้ยกล่อมก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องรับบท
ใช่ใช่
ก้าวข้ามความขัดแย้ง ทะเลาะกับใครก็ไม่ได้ ต้องเน้นหนักเรื่องการนั่งสมาธิพูดคุยอ่อนหวาน แต่ว่าท่วงทำนองเมื่อวานพออธิบายว่าขัดแย้งที่ไหนก้าวข้ามก้าวข้ามผมก็พูดต่อได้ก้าวข้ามไปกระทืบกันเลยเนี่ย
อืม
มันก็ เสียรังวัดทางการเมือง
อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ การเตรียมชุดการ์ด ซึ่งภาพในทางการเมืองนั้นเนี่ย มันควรที่จะ ให้มันควรจะกลมกลืนไหม มันไม่ใช่การชุมนุมนะการปราศัยทางการเมืองมันจะแตกต่างกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าการนี่นะครับการจัดการ การปราศัยทางการเมืองและมีชุดการ์ดเป็นเครื่องแบบการ์ดเนี่ยนะครับ
อืม
ไอ้นี่ก็แปลกประหลาดเหมือนกัน
ใช่
ปกติการปราศัยเนี่ยนะครับอาจจะต้องประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือคนดูแลรักษาความปลอดภัยเขาจะใช้ชุด ไพรเวทกัน
อืม
นะครับหรือจะมีคล้องคอนี่ครับมีป้ายมีอะไรเล็กน้อยนี่ก็เต็มทีแล้ว ในทางการเมือง แต่ว่าไอ้ชุดเหมือนดูแลหน้าผับเลยนะเมื่อวาน
เออ
หรือว่าเป็นชุดสำหรับใช้ในการชุมนุมซึ่งมันคนละบริบท กับพรรคที่ก้าวข้ามความขัดแย้งเตรียมตัวกันถึงขนาดนี้ ยิ่งจะต้องใส่ชุดขาวเลยนั่นน่ะคือหมายความว่าตัวเองพรรคก็คอนเซ็ปต์เสื้อขาวอยู่แล้ว ก็อะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ง่ายๆ
ใช่ใช่
แต่ว่าพอไปชุดแล้วมีภาพปรากฏอันนั้นเนี่ย ผมเองก็เห็นว่า ไม่เป็นผลดีกับแคมเปญที่พลเอกประวิตรได้ใช้ คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับไม่มีใครห้ามใครกันได้นะ คือคณะนี้เนี่ยเขาก็ต้องไปทุกที่นะ
ใช่
นะครับตรงไหนในควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็เป็นแบบนี้ คือความเป็นจริงเนี่ยครับเขาตะเวนไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ ความรู้สึกอาจจะแตกต่างกัน ไปที่ก้าวไกลเขาก็ไม่มีความรู้สึกอะไร ชวนขึ้นมาพูดคุยได้ ไปเพื่อไทยก็ใช้วิธีว่าเดี๋ยวปราศัยเสร็จคุยกันอ่ะคุยได้ แต่ว่ากรณีพลังประชารัฐเห็นไหมมันท่วงทำนองอารมณ์ความรู้สึกยิ่งตัวเองจะต้องระมัดระวัง แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็จะสะสมลุกลามลุกลาม เหมือนกับการชุมนุม จุดสตาร์ทของทุกฝ่ายนี่คือสันติวิธีนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า แต่ว่าไอ้สันติวิธีมันคือจุดแข็ง ฝ่ายรัฐเนี่ยมีหน้าที่ต้องสร้าง ความไม่สันติวิธีให้เกิดขึ้น เพื่อจะใช้ความชอบธรรมในการปราบปราม เพราะฉะนั้นยิ่งสันติวิธีมากเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นภูมิต้านทานใหญ่ ไม่ว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับกับคณะใดกลุ่มใดเนี่ยจะมีลูกผสมคือต้องตีจุดแข็งที่สำคัญ กับการชุมนุมของประชาชนก่อนคือต้องตีสันติวิธี ว่าไม่ใช่สันติวิธีก็เหมือนเอาผ้ายันหลุดเลยทีนี้บาชาแตกเลย เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันจะลุกลาม
อืม
กรณีจากราชบุรีก็แค่กระชากลากฉุดเนี่ยนะครับก็เงียบหายไป
อืม
แต่เมื่อวานพอตุบตับตุบตับกันขนาดนี้แล้วเนี่ยครับแล้วก็ภาพมันก็ไปย้ำ
อืม
เตะไปเตะมาเตะมาเตะไปเตะไปเตะมาเตะมาเตะไปเนี่ยกระจายไป ทั่วทุกหนทุกแห่ง มันก็จะเกิดเนี่ยนะครับทฤษฎีลูกผสมกันละ
อืม
จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับก็ภาวนากันว่า ให้กระทบกระทั่งกันน้อยที่สุดก็แล้วกันแต่มันชี้ได้เห็นว่า มันไม่ง่ายๆแล้วนะ เพราะนี่นะครับถ้าอารมณ์นี้มันถูกกระจายไปต่อไปเนี่ย พลังประชารัฐไปที่ไหนก็มีปัญหา รวมกระทั่งเนี่ยนะครับพรรคการเมืองอีกซีกหนึ่งก้าวไกลไปไหนก็จะมีปัญหากับอีกพวกเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลามไปที่รวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวรวมไปที่รายาวไปที่เพื่อไทย เรียงกันไปเรียงกันมานี่ครับผสมผสานจนกระทั่งว่า เกิดความวุ่นวายเกิดความโกลาหล ใครที่ต้องการการเลือกตั้งนี่นะครับคิดว่าจะได้ จากการเลือกตั้งก็คิดกันดีๆเพราะว่าไม่มีใครที่จะทำลายได้การการเลือกตั้งได้ดีมากกว่า บรรดาผู้ลงรับสมัครรับเลือกตั้งด้วยกัน หมายถึงองคาพยพด้วยเช่นเช่นเดียวกัน แต่อย่างที่เราบอกปรากฏการณ์ก็คือว่า ทุกอย่างมันไม่ได้ง่าย วันนี้เนี่ยครับมันมีโพโพหนึ่งก็ มันยังมีคนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย ก็จะเป็นจุดชี้ขาดมันเพราะว่าตัวเลขมันเริ่มใกล้เคียงกันมาขยับกันไปกันมาเริ่มใกล้กันมา เพราะฉะนั้นถัดจากวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันรับสมัครวันแรก นะครับในระบบเขต มะรืนก็เป็นระบบบัญชีรายชื่อ การแข่งขันก็จะ รุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่อย่างที่บอกว่า มันไม่ใช่เฉพาะกระดานการแข่งขัน ที่เห็นตามความที่ปรากฏ การเจรจาทางการเมืองการดีลทางการเมือง แม้ว่าจะแสดงอย่างไรกันก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็ตามที่เห็นผลลัพธ์หรือท่าทีชะงัก ผิดสังเกตทั้งหลายเนี่ย ให้จับไว้ได้เลยว่า มันมีอาการทฤษฎีนะครับการสมรู้ร่วมคิด เพราะฉะนั้นระยะเวลา จากวันพรุ่งนี้ไปประมาณเดือนครึ่ง นะครับความจริงก็ไม่ถึงเดือน เราจะได้แลเห็นกันอย่างชัดเจนถึงพฤติกรรมพฤติการทั้งหลาย และผมเชื่อว่า ครั้งนี้นี่ใครตระบัดสัตย์กันเนี่ยนะครับ ซึ่งเราจับได้เลยมีอยู่แล้ว ประชาชนเนี่ยนะครับต้องสู้ยิบตานี่ครับนี่คือมีความหมายมาก
อืม
คือถ้ายอมไม่มีการตระบัดสัตย์เนี่ย เทพผสมมารเนี่ย
อืม
บ้านเมืองจะไม่มีอะไรเหลือเลย เพราะแน่นอนที่สุดครับอย่างที่ผมบอกว่าบรรดานักเลือกตั้ง ที่ต้องการจะทุจริต เขาต้องเลือกนี่นะครับคนที่คุ้มครองการทุจริตให้กับเขาได้ นั่นหมายความว่าองค์กรต่างๆนะครับมันมีมือหนึ่งมีมือสอง องค์กรต่างๆที่คุ้มครองเรื่องการทุจริตนั้น ใครก็อยากได้รัฐบาลในฝันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเวลานี้ก็ปฏิเสธเล่นบทกันไปอย่างที่ผมอธิบายว่าบทตบจูบกันนะ มันเพียงแค่การแสดง นะครับ คือเอาปากประกบกันก็ไม่ได้ความประจูบมันคือแสดงอะนะครับแล้วก็ตบกันก็คือมันเป็นภาพแต่ความจริงก็ไม่ได้โดนหน้ากัน นี่มือขวากำลังจะตบแล้วก็หันมา ก็เป็นการแสดง แต่ของจริงอะนะครับหลังจากเลือกตั้งเสร็จ
โอ้อันนี้แหละอันนี้แหละ
นะครับหลังจากเลือกตั้งเสร็จนะ อันนี้แหละครับที่ทุกคนประมาท ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีคนผิดคำพูดกันได้บ้าง ครั้งนี้ก็ไม่เป็นไร แต่มันจะมีความแตกต่างกันก็คือว่า พรรคที่ประกาศตัวเรื่องประชาธิปไตยอย่างแข็งแรงนั้น ถ้าคุณไปวันนี้คุณก็มีอสูรผสมอยู่แล้วนะ ที่ย้ายจากพลังประชารัฐมาผสมอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าผสมกันในนามพรรคเมื่อไหร่เนี่ย และคุณก็คิดว่าสามารถที่จะเอาอยู่เอาอะไรกันได้ และก็ถ้าประชาชนคิดว่าผ่านกันไปง่ายๆผมเชื่อว่านี่จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ดังนั้นเนี่ยครับระยะเวลาเดือนเศษๆใครชอบใครเชื่อใครนี่ก็ว่ากันไปนะ เราก็นั่งวิพากษ์วิจารณ์เพื่อจะชี้ให้เห็น ว่าณวันนี้เราต้องการการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่ว่าก็คือว่าประชาชนต้องลุกขึ้นมาเป็นใหญ่ การที่ประชาชนเป็นใหญ่นั้น คือประชาชนต้องกล้าที่จะตัดสินใจกำหนดชะตากรรม ของตัวเองนะครับโดยปราศจากความอคติใดๆทั้งปวง ความรู้สึกปัจจุบันมันถูกสร้างกันทั้งนั้น
ใช่